การบูรณะนะคะ
การบูรณะนี่ก็คือหลัก Anastylosis แล้วก็ไปค้นข้อมูลมาอาจารย์ พระจอมเกล้าบอกว่า ให้ไปรื้อปราสาทนครวัดมาซิแล้วก็มาสร้างที่กรุงเทพ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าท่านจะรู้เรื่อง Anastylosis หรือเปล่า แต่การรื้อแล้วมา reform ใหม่เนี่ยมันคือ Anastylosis แต่มันทำไม่ได้ไงอาจารย์ นี่คือต้นรากของพระจอมเกล้าสมัยใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยสร้างนครวัดจำลองที่วัดพระแก้ว นี่ Anastylosis เนี่ยเป็นการบูรณะแบบแกะออกมาแล้วก็เสริมของใหม่เข้าไปจับรหัสถูกต้อง เริ่มมีครั้งแรกจากฮอลแลนด์คือเนเธอร์แลนด์ จากการเข้าไปเป็นเมืองขึ้นของอินโดนีเซีย แล้วก็มีโบราณสถานคือจันทิต่างๆ ในเกาะชวาเยอะแยะมากมายมันพังทลาย เพราะนั้นฮอลแลนด์หรือดัชเนี่ยจะเป็นต้นกำเนิด สถานที่แรก ๆ ของโลกที่มีการบูรณะใน Southeast Asia ของ Anastylosis คือโบราณสถานในหมู่เกาะชวาทั้งหมด ทีนี้ก็ไปเทียบเคียงกับที่พระจอมเกล้าท่านทรงคิดดำริให้รื้อปราสาทจากนครวัดมาอยู่ที่บ้านเรา นี่คือต้นรากนะครับมันเดี๋ยวอาจารย์ดวงกมลจะมีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ Anastylosis มาให้เราดูว่ามันคือยังไง อาจารย์เชิญครับ
แล้วนะคะก็อย่างที่อาจารย์สาระพูดนะคะก็อันนี้ก็คือการบูรณะสถานที่ที่มันเป็นอาคารนะคะหรือว่าที่เรียกว่าโบราณสถานนะคะโดยใช้วิธี Anastylosis ก็คือการที่เราจะ ศึกษานะคะโบราณสถานนั้นให้กลับคืนสภาพเดิม เพราะว่าบางที่บางแห่งเนี่ยมันกระจายแล้วก็ผุพังอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีหลักวิชาการ หลักวิชาการอย่างที่อาจารย์สาระบอกก็คือเรานำความรู้นี้มาจากทางด้านยุโรปนะคะประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเป็นคนนำมาเพราะสมัยก่อนเนี่ยแถบบริเวณของอินโดนีเซีย เอามาใช้กับที่บูโรพุทโธก่อนนะคะก็คือ พระเจดีย์องค์นี้เป็นใหญ่ที่สุดนะคะในพุทธศาสนาก็คือเจดีย์บูโรพุทโธขนาดใหญ่มากเลยมันพังทลายมาเพราะว่าแถวบริเวณนั้นน่ะมันอยู่ในเขตของ Ring of Fire ดังนั้นเนี่ยนะคะพอฝรั่งเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยนะคะหรือว่าไปเป็น เมืองแม่แล้วเนี่ยก็มีการบูรณะเขาจะชอบเรื่องของความรู้เก่าๆพวกนี้เห็นโบราณสถานที่ผักพังอะไรต่างๆ ก็มีการจัดเรียงใหม่ แต่จัดเรียงกันตามแบบหลักวิชาการก็คือจะมีการตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นส่วนไหน แล้วก็มีการ ทำทะเบียนนะคะสมัยก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์คิดดูแล้วกัน ต้องเขียนเลขต่างๆ จากบูโรพุทโธก็มาถูสู่ที่กัมพูชาก็คือ นักวิชาการทางด้านฝรั่งเศสนะคะก็เอามาบูรณะที่ เขมรนะคะแล้วก็มีการบูรณะที่แรกก็คือบันทายศรีนะคะแต่ว่ามันคนละขนาดเลยนะบูโรพุทโธนี่ใหญ่มากนะคะใหญ่แบบโอ้โหอลังการมากเลย แต่ว่าบันทายศรีเนี่ยเป็นปราสาทหลังเล็กๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาในบ้านเราค่ะก็คือที่ทายซีที่ไหน ที่แรกที่เรามีการบูรณะก็คือปราสาทพิมายนะคะปราสาทพิมายก็คือบูรณะเนี่ยดูระยะเวลาบูรณะก็คือ 2507 ถึง 2511 นะคะแต่การบูรณะที่ทำให้นะคะอันนี้คือที่แรกของประเทศไทยแต่ที่เขาบอกว่ายากมากเลยก็คือที่นี่ใช้เวลาแสดงว่าหินมันคนละประเภทใช่ไหมคะหินทรายสีขาวที่พิมายอาจจะแกร่งและคงทนกว่าเพราะว่าองค์ประกอบของหินทรายนั้นน่ะมันมีซิลิก้าอยู่แต่ว่าหินทรายที่พนมรุ้งมันเป็นเคลใช่ไหมคะมันเป็นดินเหนียว แต่ ส่งผลทำให้หินมันสวยมันสีชมพูที่เราบอกว่าเป็นปราสาทที่สวยที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีการบูรณะต่อขึ้นมาอันนี้คือใช้เวลาเกือบ16 ปีนะคะ16 ปีแห่งความหลังเลยนะคะ
ก็คือต่อเศษซากปรักหักพัง
ใช่ แล้วก็เสริมรากฐานแล้วก็หลังจากนั้นก็เอา ตัวหินต่างๆขึ้นไปก่อในที่เดิมนะคะก็จะใช้เวลา